ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลยเฮ้ยระวังมันสีแดงด้วยสวยจัดเออ
อุ้ย อู้อู้ขี้ขี้ไอ้กี้กูตกมากี้กูตก
ตายโอเค
กูกู
เซนครับ Official
เอาละครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมสองชาวนะครับวันนี้นะครับผมได้ทำการชวนเชมเฟนคราฟมานะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมว่าทุกคนนะครับมาเล่น
ย่า
Minecraft แนว ยู เอส ซี ที่ไม่ใช่ ยู เอส ซี นะฮะ
ครับ
อ่าฮะ ไม่ยึดสี
ว่า
ยู เอสซี
ที่ด้วย
เลยวะ
ปลอม
ไม่ลดนั่นเอง
ใช่ ยู เอส ซี ปลอมนะทุกคนนะซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคนก็จะต้องทำการเล่นกันนะครับแต่วันนี้เราทำการคราฟธนูแทนนะครับผม
เซนเจิ้น
อ่าฮะ
ซึ่งธนูที่เพิ่มเข้ามาในเกมจะมีอยู่ยี่สิบธนูเลยนะครับมันเยอะมากนะทุกคน
ว้าว dude
ก็หาวิธีการสร้างแล้วกันนะเกียรติที่เกียรติบอกที่อธิบายนะก็สร้างๆกันเอง
เอา อะไรขึ้นหน้าจอดิเอา
แล้วตอนนี้นะครับทุกคนจะมีเลือดคนละยี่สิบอีตักนะครับผม
ดักไอ้ดักก็คือไอ้ดัก
จอ
อีตักอีตัก
อีตังอีตัง
ครับ
นะครับทุกคนจะมีเลือดคนละยี่สิบอีตักนะครับแล้วทุกคนต้องเอาอุปกรณ์ไปอย่างละชุดนะเนี่ยธนูชุดหนึ่งอา
ครับผม
stick string ชุดหนึ่ง diamond ชุดหนึ่งแอคชุด
เฮ้ย
ไอ้กล้าไปหมด
หนึ่ง
ใครหยิบ
เลย
ไม่กล้า
ฮะไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ในตัวผมเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอ
พี่ว่าผมผมผมไม่ได้ที่ขุดหินนะ
ขอนะ
ยังไม่ได้เลย
ที่ขุดหิน
ยังไม่ได้ดิครับทีเนี่ยรา
อ่ะ ขุด
ที่ขุดหิน
ไม่กล้า
หินที่ขุดหินใครเอา
ที่ขุดหิน
เฮ้ย
เกินนะใครเอาเกินอ่ะมาดิเอ้ยกูจะเอาเกินแล้ว
เนี่ย โอ้
โคตรเกิน
เออไอ้กูว่ากูว่าเรา
นี่เออ
ของของอยู่ไหนนะ
ไอ้ไอ้แซมแซมน้องสั่งสอนน้องวันนี้
ฮะ
นี่อะไรผมผมให้
ได้เลยน้อง
โห
ว่า
เออแล้วอยู่ไหนกันกาไม่รู้แล้วเอาอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเต็มไปหมดเลยหน้าจอเอาเอาเอา
มีมาที
เขาเรียกว่าสอนยังไงล่ะ
มาโอเคกล้าของมาอยู่ในนี้มาต่อไปทำการสุ่มทีมนะครับผมไม้
ของอะของ เอาครับ
ครับผมได้
ไปกดก่อนดิไม้กดก่อนดิอยู่ทีมอะไรปึ๊บ
ไม่บอกพี่เดี๋ยวเราค่อยมาค่อยลุ้นกันดีกว่าไหม
ทีม
เออไอ้ไป
อะ
อ่าได้ได้ได้
กล้าเหรอ
เออกล้ากดดิไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
โอเค
เออ
อยู่ที่
อ่ะ
เย้เลยอ่ะดิ
เวต้าไอคิว
ไป
ผมอยู่สีลุง
เฮ้ยพี่เอางี้ดิ
โอเค
ใครสีเขียวยืนกล่องพักเอ้ยกล่องกล่องใครยืนสีแดงยืน
ตรงนี้
dropper ใครสีน้ำเงินยืนเอ็นวิวเขียวยืนกล่องกล่อง
จัดไป
ผมว่าใจตรงกันพี่บอล
เรา เราทีมเดียวกันอีกแล้ว
เอ้ยทีมเดียวหรือว่าทีมเดิม
พี่บอล
เฮ้ย
ทีมเดียวกันอีกแล้ว
ทีมเดิมดีกว่า
ทีมเดิม
สีแดงวะ
อาเชีย
เบต้าสีแดง
แก๊งเดิมพี่บอล
มันสีแดง
เขียวสีเขียว
เอ้ยสวัสดี
พี่แป๊บหนึ่งขวานไฟตก
โอ้โห
ไอ้ยขวานขวานขอขอ
เฮ้ยขอโทษขอโทษเอาตามมันต้องเอาตามทีมเราหรือวะไอ้ก้าใช่ป่ะ
อะไร
ใช่ป่ะ
ใช่พี่
ใช่เว้ยอ่ะ
โอ้โห ไปตายก่อนเลยปะไป
ไปครับทุกคน ต่อไปวิธีการเล่นนะครับก็คือให้เวลาบินเหมือนเดิมแล้วกันนะโอเคทุกคนบินไปทั้งหมดบินให้ไกลที่สุด
ไปไปเลย
บิน
ทางไหนทุกคนทางไหน
สามสิบวิสามสิบยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิ
ไปมีเบอร์เดอร์ปะเนี่ย
อุ้ยเฮ้ยมีเต่าด้วยพี่บอลอยากเลี้ยงเต่า
บหกมีดิ
เดี๋ยวทางนี้วะทางนี้ทางนี้
ไม่ได้มาไม่ได้
ยี่สิบ
ทางนี้ทางนี้
ไม่ต้องบอร์เดอร์
สิบเก้าแปดสิบเจ็ดสิบหกห้าสิบสี่
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
นี่ตรงนี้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 
สิบสาม
ไหน
สอง
ตรงนี้ตรงนี้
วะตรงอีตู้อีตู้ไหนวะอีตู้
เอ็ด สิบเก้า
เฮ้ยไม่ใช่อีตู้
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ก้าว
เจ็ด
ข้าง
ตรงนี้
หกห้าตรงนี้ตรงนี้สี่
หลังอ่ะ
อีตู้อีตู้อีตู้เฮ้ยไม่ใช่
สาม สองหนึ่งมีลงเลยมีลงเลยมีลง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่เกิ
ลงไปลงลง
นะสามสองหนึ่งสวยบอกอ่ะ
โอเคไปแยกห้อง
แยกห้องแยกห้องแยกห้อง
Let's go
เริ่มแล้วเริ่มแล้วยี่สิบนาทีครับทุกคนครับเราเดิมนะครับเฮ้ยไอ้เฮ้ยฝั่งฝั่งขวาเราเบต้าว่ะวันนี้เรามาให้เขาก่อนเราทำธนูคีย์
ครับผม ไม่ต้องกลัว เออรอบนี้ก็ทำต่อใช่ไหม
ไอ้ชื่อรอบนี้มันเฮ้ยรอบนี้มันมีธนูคีย์น่ะหาเหล็กไงคิดข้อคิดโบรอ่ะเนี่ยฮะ
yes กับกับเพชรกับเพชรนิดหน่อยเว้ยมันก็คล้ายกันเลยนะเอ้ยแต่เราต้องเล่นเราเล่นอย่างอื่นบ้างเว้ยรอบนี้
ใช่ใช่ใช่เขาเหมือนเขาก่อนเลย มันมีเพชรแดงด้วยคืออะไรวะเพชรแดงเออ
รูบี้เหรอเอาไม้ก่อน
มันมีเหมือนมันมีธนูที่มันคล้ายๆเกาะด้วยธนูเกาะต้องใช้เพชรเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยแต่ว่าเหมือนรอบนี้เขาจะให้ของที่แบบว่าคือหาง่ายอ่ะแบบหาง่ายแน่อ่ะดูดิ
ใช่ใช่หางไอ้ดอกไม้ไฟพูนี่มันคืออะไรอ่ะ
ลงเลยไหม
firework เองนะที่มันเป็นดอกไม้กลมๆอ่ะอันนี้ไม่รู้ไม่รู้วิธีเล่นว่ะ
ใช่แบบไม่ใช่ตายเองนะฮานะไอยพี่ม่อนพี่ม่อนก็ทำ
โอเค ช่างมันจริงๆเฮ้ยโอ้ตัดโคตรตัดโคตรไว
map พี่พี่ม่อนเขาแบบไปไปลงที่ตัวเองทำ map หรือเปล่าวะ
เออเขาอาจจะเขาอาจจะเหลี่ยมเขาอาจจะรู้ก็ได้เออนี่มีส่วน
เฮ้ยแม่งกูน่าจะตามไปนะแล้วเด็กอะไร
นี่แยกแยกก่อนไหมหรือลงไงดี
ว่ามันต้องแบบทะลุทะลวงลงไปเลยดีกว่าไปไหม
มาต่างคนต่างลงก่อนละกันโอ้ข้างบนมันอันตรายมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะครับน้องๆ
มืดแล้วอาจจะมืดแล้วเอาเอาเอาลงเลยลงเลย
ตัดไม้ก่อนเลย ได้ได้ได้กูตัดไม้กูตัดไม้อย่างไวอะ
ยี่สิบนาทีใช่ไหมโอ้ไม่
ใช่ยี่สิบวิ
มันขุดต้องขุดเชื่อว่าแบบโอ้ my dude แบรนด์ไวจัดเกินอะแบบหนึ่งหนึ่งหนึ่งบล็อกเลยอะแบบหนึ่งวิหนึ่งบล็อกอะ yes
คุณไปมั้ง คนโคตรเกินที่เรามาโคตรบอลก็เขาก่อนเราชนะรอบนี้ก็ต้องชนะครับทุกคนบอกเลย
ครับผมชิวๆไหมชิวๆมันกลัวไม่ชิวอะรอบนี้
ชิวๆชิวๆดิ่งเลยละกันดิ่งเลยละกัน
รอบนี้แบบเขารู้เลยไงว่า ระวังตายนะระวังตาย
เหรอ
เออตายได้นะ
What the fuck bitch shit bro อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมาขุดไว้อยู่นะชอบจังเลยอ่ะเฮ้ยเจอเหล็ก
เออคือมันแบบไม่เหมือนรอบที่แล้วมันตึงอะรอบนี้มันดูแบบเออง่ายอะแบบ
ได้ละได้เหล็กมาละ เออกูกูอยากเร็วอ่ะเออเอ้ยกูจะเชื่อมึงนะกูจะเชื่อมึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคิดก่อนว่าเราจะเอาอะไร ใช่กันไว้ครับทุกคนเดี๋ยวเราแบบ
นี่ได้ชูได้เสื้อละ
ดูโกงอีกไม่ไม่เจอเพชรเลย
ใช่แล้วใช่แล้วอยากก็ลองเย็ดเคอยากก็ลองว่ะ
เย้
อย่างว่าอยากก็ลองเฮ้ยเจอเหล็กอ่ะโอ้โหเหล็กเต็มไปหมดเลยอ่ะเฮ้ยเจอทองอ่ะเอาไหม
ยังอยากแข่งหาแร่เลยเฮีย
ไม่ใช่ป่าวะ กูอยากกูจะกลับยังไงวะเนี่ยวิชิต bro เธอได้ไหมได้หมดเฮ้ยไป
เฮ้ย
Nether ได้ว่ะเฮ้ยเราไปทำธนูบล็อกพอดไหม
ไป Nether ได้วะ น่าใจน่าใจเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เพราะว่าเรามีที่ขุดเป็นเพชรแล้วไงเราทำ Nether ไปง่ายมากเลยเจอเหล็กหาหาแต่ไอ้นั่นอะไฟแช็กอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดจริงนะตอนนี้มีคนเจอเพชรยังทำไมเพชรหายากจังวะ
ยังยังยังไม่ขุดอ่ะยากมากยากมาก
เฮ้ย
ขุดดิ่งเลยละกันใจหมดเล
มันต้องมีสักเม็ดดิวะต้องมีสักเม็ด
ยเอ้ย
ว้าวเจอเพชรละ
ครับ โว้ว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 เจอไปเลยเนี่ย
โอ้สิบเอ็ดเม็ดเลยรอบเดียว
ไวจังวะจริงเหรอแค่ไหนนะ
อ๋อเขาใส่ fortune เข้ามาสามไงเออเหมือนรอบนี้เขาจะเน้นแบบเน้นอึดกันทุกคนอะ
อ๋อ ใช่ใช่เน้นมันเน้นมันแล้วกูเจอกล่องว่ะ
ไปขุดไปเอ้ยไม่ใช่ขุดไปหยิบไป
เบ้ง
เฮ้ยดูว่าควรหาเพชรเลยหาเพชรเลยแล้วก็ไป
เบ้ง
Nether กันดีกว่าแล้วก็ไปถ้าทำได้คือทำ enchant อะแบบโอ้ my dude man
เบ้งโอเคโอ้โหไอ้เหี้ยเจอ redstone เจอ name tag แข่งหาแร่ไปไหนไม่ได้คะแนนบอกวะ
ใช่หาแร่ enchant อันนี้กูบอกเลยแล้วแล้วไอคิวมันไปนรกเหรอเมื่อกี้เห็นแวบๆมันกลับบ้านตัวเองหรือเปล่าไอ้กูดูทรงแล้ว
อ่าฮะดูทรงอันนี้ฮาอยู่ นี่ธนูซันเบอร์อุ้ยมีควันว่ะ
เดี๋ยวลองไปยิงนั้นดู
มันธนูมันมันเข้าเรากองเดียวอย่างต้องหาลูกธนูเพิ่มมันนะ ต้องฆ่าคันต้องฆ่าขนไก่ ขนไก่ขนตาปลอม
เฮ้ยไม่ดิเราต้องไป craft ใน craft นี่หว่านี่มันไม่ใช่นั่น
เฮ้ยกล้ามา
เอาถอดชุดก่อนแล้วคนถอดชุดก่อน
เออมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วมันต้องเรากูละ
ไม่นะ
จะไปไหนจะไปไหน
มันน่าจะพูดเฮ้ยพี่มันเขา full เพชรอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
อยู่กับใครวะพี่วอนนี่ว่ะ
ทีมเดิมทีมเดิม
ไอ้ก้าตัวยิงก้าตัวยิงไอ้ก้าตัวยิง ไอ้ไอ้ก้าตัว sniper bro ยิงไม่แล้ว
ใช้ธนูวางตรงนี้ครับแล้วก็นี้แล้วก็เบิร์เบิร์เบิร์เออ
ปวดไอ้ก้า ไอ้ก้าตัวระเบิด
ไม่มีระเบิดด้วยเหรอหรือว่า creeper
โดน creeper ระเบิด
มา คนเอาไปหมดกูเอาไปสองแพ็ค
กูได้แพ็คเดียวเอง
ไม่รู้ใครเมื่อกี้ไอ้ก้าหยิบไปหลายแพ็คอะแต่แล้วไม่รู้ใครหยิบต่อ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าลองธนูคิดข้อว่ะไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรวะ อะไรวะเมื่อกี้ลืมละ นี่ปะ เออมาสามธนูว่ะหามารกดไหมทอนเฮ้ยถ้าคนมี glowstone อยู่เว้ยอ๋อถ้ายิงคนไหนอ่ะมันจะติดอันนี้สถานะแบบว่าขึ้นมาเป็นโกเออเออเอาไว้เอาไว้ปะต้องไปต้องไปนรกอ่ะ
ใช่ใช่ ติดเรื่องแสงเรื่องแสง ไหมไหม
สะดุ้งไหมว่าไม่สะดุ้งไหม
ดูดิดูดิ
ไปไหมไปนรกไหมไอ้ก้ามันเป็นแบบว่าอันนี้ให้ให้พี่ม่อนเปล่าแบบสายซุ่มให้พี่ม่อนอ่ะ
หาลาวาดิ มันเรื่องแสงเฮ้ยนี่เจอลาวาพอดีเลยเนี่ยข้างบนข้างบน
ไม่ไม่เล่นเล่นเล่นเชื่อกูเล่นแบบขำๆหน่อยขำๆมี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 เอามาด้วย
มีป่ะมีมีนะป่ะมีมีน้ำป่ะ นี่ลาวาอยู่ข้างบนลาวาอยู่นี่ตรงนี้วางวางวางน้ำไปเลยวางน้ำไปเลยวางน้ำแบบทิ้งวางทิ้งไปดิ
เอาไปเลย อ่ะ what the fuck
คุณไปมากอ่ะดูนะสองบล็อกก็ได้ละ ปืนอุ้ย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 ไม่ไม่ไม่
<laughs> เข้ามา
วางน้ำหน่อยวางน้ำหน่อยตายตาย
Oh my god man
มาวางวางวางตรงพื้นนี่วางน้ำตรงพื้นนี่ อ่า
นี่ปะ
มาขุด
ฮะ อ๋อโอเค
ใช่ป่ะเออไป
let's go
ไปเอาอะไรมันมีในมันมีมันมีธนูไอ้บล็อกคอร์ด้วยนะ
แผ่วอะไรก็ไม่รู้เขาว่าเขาว่าเฮ้ยเขาไปนรกกันว่ะอะไรเงี้ยกลัวมีคนรน
เช็คเก้เป็นเนเธอร์ใหม่
รน
ใช่แล้วดูทรงเฮ้ยมีไอ้ตัวตัวเพชรเพชร
ไหนวะแล้ว glowstone อ่ะนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเออเรามาลองธนูก่อนไหม
ยิงใครอ่ะใส่ชุดได้ไหมเดี๋ยวตายกูว่า
ลืม
เฮ้ยนั่นประตูใครอ่ะ
ก็ประตูคิวไงคิวมาก่อนไหมเหรอแล้วมันติดสถานะอะไรวะเอาง่ายๆขอลองยิงนะลองยิงนะแบบเบาๆแบบว่าไง
ไม่รู้ว่าลองคิดข้อมากเลย
อ๋อทีมเดียวกันไม่เอ้ย
ใช่มันเฟรลี่ไฟเฟรลี่ฟรีเฟรลี่ไฟไฟไฟเฟรลี่
มันไปหาไปเอา glowstone ก่อนไหม glowstone มีปะตรงนี้นี่นี่นี่ใกล้ๆเลย
โดน กล่องคราฟวางนี่แล้วก็
วางกันดูก่อน
พวกสิบห้าวิว่ะโทรศัพท์ละ
เฮ้ยเร็วขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
เนี่ยนะรอลองเดี๋ยวนึงอะไรกดตัวเหรอ
อืม
นี่ ไม่ใช่เยอะบอกว่ากดตัว
ไปบล็อกหนึ่งแล้วก็นี้ใช่ไหม
อ่ะบล็อกปะรู้สึก
เอ้ยเอาเอาอีกอันหนึ่งดิเอ้ยชิบหายแล้วมันไม่ได้นี่
แค่สามบล็อกเองไม่เหรอ
มันเอาแล้วครับเป็นบล็อกไงวะสี่เหรอ
เอาสี่สี่สี่ใช่
อ๋อสี่เอง
ธนู เอานี่แล้วก็
นี่แล้วก็ โอ้ชิบหายแล้วกูจะไปคราฟอะไรทำไมวะไอ้เหี้ย
ปึ๊บเรียบร้อย
นี่ตรงนี้นี่
ทำเพื่ออะไรวะ ธนูบล็อกคอร์สด้วยนะธนูบล็อกคอร์สธนูบล็อกคอร์สคืออะไรวะ
ไหนวะเป็นขอ
ธนูบล็อกคอร์สมันคือ powerful อ่ะ powerful is only work in the
พอนูบล็อกคลอชไหนนี่หรอ
powerful
only work อ๋อมันมันคือมันมันใช้งานแค่ในนรกอ่ะมันจะติดสถานะแบบ
มากเลย เอาหมดเวลาไปไปกลับกลับกลับ
จิกกี้อ่ะ เดี๋ยวเขาอยากลองใช้ว่ะ
จะไปยิงมีเก้าอ่ะ
มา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  Let's motherfucking go
มาดูพูดวนเขาไม่เอามากี้
ครบแล้วครบแล้ว
ด่า
เรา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 ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อยช้าๆบนนี้บนนี้
อย่าลองยิงธนูนี่ใส่ก่อนอะไอ้ธนูตัวตัวอะ
เอาไปไปใช้ glowstone ก่อนนะ ปั๊บเขายิงขี้มากูติดตายเพลงไม่ได้ทันได้เล่นให้ขอลองยิงกันเนี่ย นี่ไงทุกคน เห็นไหม
ใช่ใช่มันติดไฟ
โอ้ my god man แล้วกด
ใช่มันติดไฟมันติดไฟ
shift อ่ะแล้วกด shift แล้วกด shift เมื่อเขางงไหมแบบเฮ้ยแสงอะไรหมดวะ
ดูดูกูยิงไก่กูยิงไก่ มันทำไมวะเออมันมาทำไมวะไอ้ธนูคิดอะ
ให้ให้แบบเขาเขาเขาแอบเราไงเฮ้ยแต่มันติดสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งตุงอ่ะ
เข้าดิลองยิงเข้าดิเว้ย มันเพิ่มแบบมันเจาะเกาะมั้งเวลามีคนกันแล้วบอกว่าเก็บลูกธนูไว้แบบ
Extra ตอนใช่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 อารมณ์ประมาณนั้นแหละอารมณ์เหมือนเหมือนเจาะเกาะอ่ะเออเอออารมณ์เหมือนเจาะเกาะเออ
บอกปะ ลองดูลองดูลองดู
โอเคโอเคเราเราก็ combo กับอะไรนะ
combo กับทุกอย่างเลยเฮียกูใช้ทุกอันเลย sniper ด้วย
Instant damage the future low fly ว้าว อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันมาเร็วเร็วเร็วอยู่ด้วยกันหน่อยดีกว่าเฮ้ยแม่งแบบ คือกลัวแบบโดนอันนั้นอ่ะ
เราอยู่อะ โดน one shot อะ
เออ แล้วเสียงแบบแครก
เออถ้าถ้าโดน one shot นี่คือตายเลยนะ
ถ้าเขายิงเกาะเราก็ใช้นะนะเราเราอย่าลืมเราเน้นสองธนูก็พอละแล้วก็อีกธนูนึงเอาไว้แบบยิงให้มันติดนี่กัน
เฮ้ยทำไมฝั่งนี้เป็นลาวาวะ กูหลบกูจะติดไฟไฟไว้ mark ไว้ว่า
กี่มันกี่วิว่าไม่ได้บอกด้วยเนาะมันเป็น target in send damage the future อนาคตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยโอ้
นิดหนึ่งอะไม่ได้ นาน
my dude man
เขาอยู่ไหนกันวะ
อ๋อเวลาอารมณ์อะขี้อะคือมันต้องแบบช่วงเลือดน้อยอะช่วงแบบเลือดแบบ
เฮ้ยมาคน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  ข้างหน้าข้างหน้า
ตรงไหนตรงไหนโอเคมัน
ข้างหน้าข้างหน้าเรา
เสียอะไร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 เดี๋ยวมึงหยุด
เห็นปะ สีแดงมั้ง หน้าสีแดงหน้าสีแดง
ไอเบต้าเจอเบต้านี่ oh man oh man dude come on come on dude come on คนเดียวได้คนเดียวได้ทุกคนรีบเอาก่อนเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยระวังเป็นสีแดงด้วยสวยจัดเออ
อุ้ยช็อตอู้อู้เด็กขี้
come on come on come on
เฮ้ยว่าไอ้ว่าไอ้คิวอยู่แถวนี้ดิใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ก็แบบเหมือนแยกกับคิวมา
คิวน่าจะเสกของอยู่แถวนั้นอะดูตรง เชี่ยก็มันมันไอ้นั่นอะมันเป็นอะไรนะเขาเรียกนะคิดข้ออะเมื่อกี้เห็นว่าไฟขึ้นอะเฮ้ย
ทางนั้นใช้ไฟกับอันนี้ไหม
พอไปท่าสเป
ไอ้ไอ้
เฮ้ยเราเรากลับที่เดิมปะที่เดิมน่าเล่นกว่านะ
ไอ้เบต้าบอกกู กูไม่ได้เล่นดี
เราบอกกูมาทำไมเนี่ย มันช็อต bro
ไอเอ็มคือได้ได้ยิงแล้วไงแปลว่าเขายิงคนอื่นละไม่ก็ยิง monster ไม่ก็ยิงใครสักคนอ่ะเออยิงลอง
เขายิงเองเปล่า
damage ไงนี่ไงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ยังไง
นี่นี่ตรงนี้เลย
โอเค bro ตรงไหนตรงไหน
แถวเนี้ยแถวเนี้ยทุกคน
ไหนวะอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวสองไอ้มันเอาอีกแล้วเดจาวูไม่เป็นเดจาวูเห็นเห็นไหมสองทีมสุดท้าย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่ทางนี้เห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วแล้วไอ้ก้าไอ้ก้าไม่ฟูเพชรก้าไม่ฟูเพชรรูปพี่มอนน่าจะให้เอาให้มา
โอ้แต่ขี้ยังไงขี้ยังไงก็ก็อันนั้นอยู่แล้วอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างเราข้างล่างเราข้างล่างข้างล่างเอาว่ะรอบนี้เรารอบนี้เราอยู่เราเราอยู่เราอยู่ข้างล่างเลยตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแทนว่ะกดชิปกดชิปกดชิป
โอเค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  มามามา
ทำไมต่อขึ้นบล็อกขึ้นแบบว่าให้มันป้อมอ่ะเป็นป้อมเราอ่ะรอบนี้รอบนี้เราอยู่ข้างบนแทนว่ะ
แม่งแบบมันมันย้อนกลับมาเลยนะแบบภาพ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นชื่อป่ะเห็นชื่อป่ะ
ภาพจำมันชัดเจนอยู่ข้างล่างเราเลยใช่ไหมอยู่ข้างล่างเราเลยใช่ไหม
ชื่อป่ะเห็นชื่อป่ะ ตรงนี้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 
โอเคโอเคโอเคยิงยิงนะเข้าไปก่อน glowstone เข้าไปก่อน
ต้องขึ้นมากดชิปไว้กดชิปไว้
เอางี้เอางี้กูเดี๋ยวกูล่อนะกูล่อให้กูล่อให้เดี๋ยวพี่แกต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยไม้มันอยู่ข้างบนเว้ยเดี๋ยวกูไปทางอีกทางนึงดีกว่าอะไรประมาณน่ะ
เราเดินมาข้างหลังอะเราขึ้นบนต้นไม้ปะขึ้นบนต้นไม้ไป
เฮ้ยมันดีจริงด้วยจริงได้ไหมมาตรงมาตรงกูจริงด้วยอ่าดีนะหลบมาก่อนเฮ้ย เฮ้ยพี่มอนโอ้ man โอ้ dude dude come on come on ไอ้ก้าอยู่ไหนไอ้ก้าอยู่ไหนต้องดูไอ้ก้าก่อนอะ
ใกล้ๆอยู่นู่นใกล้อยู่นู่นเฮ้ยพี่มอนพี่มอนตรง mark พี่มอนตรง mark
คนคนเล่นกับพี่มอนไว้ก่อนนะเล่นกับพี่มอนไว้ก่อนนะ
เออกูเล่นกับพี่มอนอยู่ลุงไม่กล้าวะลุงไม่กล้าวะ
dude สะดุ้งสะดุ้งเลยบอกเลยโดนไอ้นี่ mark อะโอ้ man เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลุงไม่กล้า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 
โอเค mark แล้วเห็นยังเห็นยังเห็นยังใช่ไหม
กันไปกันไป
mark หมด
ได้ละ
mark หมด
ไอ้ก้ามันยิงก้ามันยิงกูไม่ยังยิงกู
mark แล้วเฮ้ย
ไอ้ก้ายิงกูก้ายิงกูก้ายิงกูเฮ้ยมาลุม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 
Come on dude
โอ้ยกูตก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 ไอ้กี้กูตกไอ้กี้กูตกกูตกกูตก
ตาย โอเค
กูกูโดนกูโดนกูโดนตัวกูตัวกู
Let's go let's go อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงยิงยิงขี้ไปยิงขี้ไปเดี๋ยวเดี๋ยว mark ให้ โอ้ man come on dude
ขี้ขี้ขี้ไม่ตายนะทีเดียวอ่ะต้องทำมือเลยตลอด
ต้องเรียนน้อยก่อนเนี่ย
มามากวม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 ฮันเตอร์มาท้า speedrunner ว่ะ
โอเค อันนั้นละ mark ละ
สวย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 
mark ละ mark ละ
โคตรไกลเลยว่ะ
Oh my god oh my god oh my dude man โอ้เชี่ยขึ้นมาแล้วระวังระวังติดขี้ระวังติดขี้
ตีมาตีมาตีมา
โอ้ยใครติดขี้อ่ะ
กูกูแต่ไม่ตาย อุ้ยอุ้ยจอกอจอกอจอกอ
อุ้ย เจาะเกาะใช่ไหมใช่เจาะเกาะนะ โอ้แมน อ๋อมันต้องแบบเลือดน้อยมากๆเลยเว้ย
มันโดนจอกอจอกอ อุ้ยใครยิงกูอีกนะเอาไปมันยิงเหรอจอกอ
โหเจ็บ ไม่ไม่ใช่พี่มันพี่ โอ้ my dude
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวอยู่ไหนไปไหนละ มาข้างหลัง
โอเคเล็งให้ละ
จะตายแล้วจะตายแล้ว
sniper เดี๋ยวเล็งให้อีกครั้งหนึ่ง คน ยิงไปนะยิงไปนะ อ่ะเดี๋ยวยิงให้จีจี
ตายสวยดิจี้โว้ ยี่จี
ไอ้เหี้ยเนี่ยตายก่อนไอ้ตุ๊กอะ
คือไม่ก็พี่ไม้ยิงแรง
แล้วพี่
ไม่ไอ้ก้าโดนลุมไอ้ก้าโดนลุ
อ่ะ
เออพี่ไม้ธนูอะไรทีเดียวแตกเลย
ม คิดที่ข้อไง
ที่ได้เข้ามาเหมือนรอบที่แล้วไง
เออดูคิดที่เขา
คือพี่พี่ไม่ให้โอกาสผมยิงเลยอะผมวิ่งปุ๊บอือแตก
พี่ว่านลูกธนูผมยิงลูกธนูที่ทำหมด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 ลูกลูกสุดท้ายอ่ะเมื่อกี้หมดละ
อะไรวะ เหี้ยเอ้ยถ้าดูคิดที่ข้อกูแม่งไม่ไม่มาสักทีอะแม่งแบบหายเลยอะ
พี่บอสเทพพี่
มันได้กี่
พี่โอ้ย
โอเคครับทุกคนขอบคุณทุกคนดูมากเลยนะครับนะก็ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจพวกเรานะครับแล้วก็ตายกันหมดแล้วไอ้พวกมึง
ครับผม
ครับผม
ชนะอีกแล้ววะเนี่ยสองคนอะ ไม่เว้ยแล้วแล้วแม่งจะเป็นเวแม่งจะเป็นเวเดียวตลอดเลยเว้ยคือไอ้ก้าจะตายห่าก่อนกูไม่รู้เกิดจากอะไรไอ้
เออเบื่อ
ไม่พี่พี่มันอย่างนี้พี่ทีมผมตายก่อนแล้วตามด้วยของพี่พี่พี่ม่อนแล้วก็ตาม
ก้า เออ
อย่าจริง
มันจะเกิดจากทีมเวททีม
ไม่ตาย